นี้ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ผมครับ
I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดู การต่อ น็อตฝั่งจานไฟนะครับ อันนี้เป็นข้อเหวี่ยงเวฟร้อยนะครับ ก็ เราก็ทำการ ตัดตรงเกลียวทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็เจาะ ใหม่โดยใช้ตัวยันศูนย์ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ ยันศูนย์ไปหน่อยหนึ่ง เราก็หาดอกสว่านสักหกมิลตัวนี้นะครับ ลงลงไปก่อน แล้วเราก็จะใช้ แปดจุดห้า ลงไปอีกทีนะครับ อ่า เกลียวเนี่ยมัน ความโตมันอยู่ที่ เอ็ม สิบ นะครับ เอ็ม สิบ ก็คือ สิบ มิล เกลียว หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เราก็ทำการเจาะลงไป สักเกือบนิ้วก็ได้ครับ ก็เจาะลงไปเลยครับผม อันนี้เหลือผมใช้ ดอกสว่าน แปดจุดห้า ลงแล้วนะครับ เราก็ลงมันไป นี่นะครับ ก็เป็นไปได้ถ้าได้ดอกสว่านใหม่ๆดีๆหน่อยก็ดีนะครับ อ่า หน้าสัมผัสมันจะตรงแล้วก็เรียบ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะทำการตาบนะครับ โดยใช้ตัวดอกตาบ เอ็ม สิบ คูณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ผมเอาให้ดู เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับ โอเค มันจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ถ้าเราซื้อในเซตมาเนี่ย มันจะมีเซต หนึ่งสองสามนะครับ เกลียวตรงนี้มันจะเป็นเบอร์ให้นะครับ เบอร์หนึ่งก็จะตามง่ายกว่า แล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ นี่นะครับ เอ็ม สิบ คูณ หนึ่งจุดสองห้า แล้วเราก็ หาน็อต แข็งๆ อ่า ถ้าเทียบเบอร์ก็เป็น เบอร์แปด เบอร์สิบสอง เกลียว หนึ่งจุดสองห้า มา มาใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเรียกทั่วๆไปก็เป็นเบอร์สิบสอง อ่า เบอร์สิบ เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสี่ ก็ทั่วๆไปเรียกกันเรียกเรียกกันว่าเบอร์สิบสี่นะครับ ก็สามารถเอามาใส่กันได้เลยนะครับผม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่เราทำเกลียวแล้วก็ใส่น็อตกันแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา เจาะเสร็จแล้วตามเกลียวแล้ว ก็ นี่เรามาใส่เกลียวกันนะครับ ก็อันนี้ เป็นน็อตแข็งนะครับ ชุบแข็งให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เอามาจี้สูตรให้นะครับ เวลา ลูกค้า จะดูดออก ถ้าเป็นตัวดูดแหลม มันต้องจิ้มครับผม แล้วก็ดูดมันออก นี่ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่เกลียวตรงนี้รูดหรือพังเนี่ยส่งมาทำได้นะครับ ถ้าสนใจติดต่อมาได้ที่เพจผมนะครับ จะอยู่ใต้คลิป ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ผมครับ